เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเปิดรวดเดียว สิบห้า ตัวเลยนะคะ คือเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการสุ่มเปิด สิบห้า ตัวในครั้งนี้ เราจะได้ legend มาสักหนึ่งตัว ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมที่จะเสี่ยงโชคไปพร้อมๆกันไหมคะทาดาทุกคนตัวแรกของเรานะคะ ก็คือได้ common อีกแล้วทุกคน ตัวที่เราได้นั้นคือยังไม่มา ตัวที่เราได้นั้นคือ ดี ดีอยู่ได้อยู่เป็นเกมที่แบบสามารถสร้างรายได้มาให้กับเราได้บ้างนะคะ เราก็เลยทำการลงทุนในครั้งนี้ไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KamonLand วันนี้นะคะกันจะพาทุกคนมาเล่นเกมกันค่ะ ซึ่งเกมที่กันจะมาเล่นในวันนี้นะจะเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องของ playtoearn นะคะ ก็คือเกมที่เราเล่นแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ จะเป็นเกมอะไรกันนั้นไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เกมที่กันจะมาเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือเกม Bomb Crypto นั่นเองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเกมเนี้ยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากนะคะ ในวงการของคริปโตหรือว่าเกม NFT นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวกันขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเกมนี้คร่าวๆกันก่อนแล้วกันเนาะอย่างที่กันบอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมของแนวแบบ playtoearn นะคะ ก็คือเล่นด้วยแล้วก็เราสามารถสร้างรายได้กับมันได้ด้วยนะคะ แนวเกมของเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบตามชื่อเลยค่ะทุกคนวางระเบิดเป็นบอมเป็นอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญก่อนนะคะ เราจะต้องทำการซื้อเหรียญ bcoin ออกมาก่อน พอเรามีเหรียญแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการสุ่มตัวละครกันนะคะ ซึ่งตัวละครของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายระดับเลยนะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็น playtoearn นะคะอ่าแล้วตัวละครนะคะ เดี๋ยวหน้าตัวละครนี้ตัวละครของเขานะคะ ก็จะมีหลากหลายระดับนะ ตั้งแต่ระดับ common นะคะ common เนี่ยก็จะเป็นระดับทั่วไปธรรมดาสากลนะคะ จะมี common มี rare มี legend มีอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคน คือมันแล้วแต่ดวงของเรานะคะว่าจะเปิดได้ตัวละครระดับแบบไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆค่ะ ซึ่งวันนี้กันก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เราสามารถมีตัวละครเนี่ยได้มากสูงสุดถึง สิบห้า ตัวนะคะ ในการเล่นหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์คร่าวๆของ Bomb Crypto นั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อ่า อันนี้นะคะ หน้าเกมของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้กันซื้อเหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญของเราตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า เหรียญทุกคน ซึ่งการเปิดตัวละครหนึ่งตัวนะคะ เขาจะใช้เหรียญตัวนี้เหรียญ bcoin เนี่ย สิบ เหรียญนะคะ เราสามารถมีได้ สิบห้า ตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเปิดรวดเดียว สิบห้า ตัวเลยนะคะ ก็คือจะใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเอง ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมที่จะเสี่ยงโชคไปพร้อมๆกันไหมคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูกันที่ตัวแรกเลยละกันทุกคน ใจตุ้มๆต่อมๆ คือกัลน่ะก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะคะ แต่ด้วยความที่เราเนี่ยทนกระแสไม่ไหว แล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมที่แบบสามารถสร้างรายได้มาให้กับเราได้บ้างนะคะ เราก็เลยทำการลงทุนในครั้งนี้ไปค่ะ มาดูที่ตัวแรกเลยค่ะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง ชิม มินโปร
Processing นะคะ อันนี้ก็ confirm ไป Mint processing ตัวแรกของเราเราจะได้ตัวอะไรทุกคนตึ้งตึ้งตึ้งนานเลยอ่ะอันนี้มีค่าฟรีอะไรต่างๆปิดไป
ทาดาทุกคนตัวแรกของเรานะคะ ก็คือได้ super rare มา เรามาดูนะคะว่า super rare เนี่ยมันอยู่ระดับไหนนะทุกคน นี่ค่ะอย่างที่กัลบอกตอนแรกนะ มันจะมี common มี rare มี super rare นะคะ แล้วก็มี epic legend แล้วก็ super legend นั่นเองนะ ถือว่าก็โอเคอยู่นะทุกคนกลางๆนะคะ ได้ super rare มาตัวแรก มา เปิดกันต่อ
ห้าตัวไปเลยอย่าไปกลัว มาจ้ะห้าตัวของเรา รอแล้วรอ
คือมันจะสามารถซื้อบ้านให้ได้ด้วยนะทุกคน คือซื้อบ้านให้ตัวละครอยู่พักอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาตัวละครของเราเนี่ยทำงานเหนื่อยนะคะ เขาก็ต้องการนอนหลับพักผ่อนนะคะ ถ้าเรามีบ้านเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยนอนหลับพักผ่อนได้ไวขึ้น อะไรประมาณนั้นนั่นเองนั่นเองนะจ๊ะ ลิ้นพันกันไปหมดแล้วตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรกตัวที่สอง ตัวที่สอง common ค่ะ ผ่านไปค่ะ common ตัวที่สาม common ค่ะ ตัวที่สี่ยัง common ค่ะ common ไปค่ะ super rare ตัวที่สองทุกคน power เก้า speed แปด stamina หก ดี ดี ได้เหลือเก้า ฉะนั้นเราได้อีกห้า โอเค อ่ะ <laughs> เปิดเลยค่ะ ชัม คือนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นได้เปิดเหมือนกันเนาะ อารมณ์เหมือนกล่องสุ่มอะทุกคน แต่อันนี้มันเป็นแบบกล่องสุ่มตัวละครต่างๆ วัดดวงเอาค่ะ
ดีใจจ้ะเขาว่าหนึ่งจ้ะ common จ้ะรัวๆไปจ้ะ common อีกแล้วจ้ะแต่ speed สามน้องก็น่าจะดูเลยเนาะ speed สาม rare มาหนึ่ง Rare speed หกอ่ะได้อยู่ common ไปจ้ะ common อีกแล้วจ้ะ อะไรกันคะเนี่ย เลขเหลือสี่ค่ะ
เป็นการลุ้น ลุ้นต่างๆ ได้ super rare สองตัว rare อีกหนึ่งตัวตอนเนี้ย มันต้องได้มากกว่านั้นสิทุกคน มันต้องได้มากกว่านั้น ได้หรือยัง Common Common
คือถ้า legend สักตัวก็จะดีนะอืมคืออยากได้ legend แบบสักตัวนึงคือถ้าแบบมันโผล่แบบ super legend มาสักตัวนึงก็จะแบบ อืม ก็จะแบบกราบขอบพระคุณเลย คือเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการสุ่มเปิด สิบห้า ตัวในครั้งนี้ เราจะได้ legend มาสักหนึ่งตัว หรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่
Common อีกแล้วทุกคน ตัวที่เราได้นั้นคือ ยังไม่มา Common หนึ่งตัวสุดท้ายของการเปิดในครั้งนี้ทุกคนเอาใจช่วยกันด้วยนะคะ ขอให้ได้ legend จริงๆ Common หมดค่ะ เอาเป็นว่าเราจะไม่โศกเศร้าอีกต่อไปค่ะทุกคน เรามาสรุปทีมของเรากันนะคะ ทั้ง สิบห้า ตัวนะคะ ตัวแรกของเราน้อง แม่มดน้อยโดเรมีนะคะ ได้ super rare มาค่ะ power หก speed เก้า คือวิ่งแบบ ก็ยังโอเคอยู่ common ก็ก็ก็ปล่อยน้องไปนะคะ ก็ปล่อยน้องไป และอันนี้เราได้ super rare มาอีกหนึ่งตัวนะคะ เออ ประมาณนั้น แล้วเราก็ได้ rare มาอีกหนึ่งนะคะ rare มาอีกหนึ่งก็คือ power สาม speed หก โห น้องโอเคนะทุกคน น้องแบบว่าเร็วอยู่นะคะ เนี่ย speed หก แต่เป็นแค่ rare speed หก โอเค โอเคอยู่ นอกนั้นก็ common ทั้งหมดค่ะ กดเริ่มเกมยังไงน่าจะอันนี้ไหม เออ คือกันไม่เคยเล่น นี่ค่ะทุกคนตัวเกมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยคือตัวละครที่เราสุ่มเปิดมาได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ตัว
ซึ่งเนี่ยถ้าเป็นตัวที่มีแสงเขียวๆตัวนี้น้องกบตัวนี้จะเป็น rare นะคะ ซึ่ง rare เนี่ยก็จะมีความ active ในการเดินวางระเบิดมากกว่าตัว common นะคะ ส่วนตัวสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นตัว super rare นะคะ super rare ก็คือสีม่วงที่แบบเดินไวมากคือบินมานะคะ คือน้องแบบวิ่งไวมากบอกเลยนะจ๊ะแล้วก็จะมีการวางระเบิดเป็นสีรุ้งต่างๆซึ่งระเบิดของเขาเนี่ยมีทรงอิทธิพลมากๆนะคะ ส่วนตัวที่เหลืออีกสิบกว่าตัวที่เราเปิดมานั้นก็คือตัว common นะจ๊ะ common เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเยอะอะทุกคน แล้วดูแต่ละคนเดินดิ คือทุกคนเนี่ยเดินแบบว่าเอื่อยเฉื่อยมากนะจ๊ะ เดินเหมือนแบบว่ากำลังช้อปปิ้งอยู่อะไรแบบนี้ คือเดินแบบ
ทุกคนสังเกตดูนะคะว่าบนหัวของแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีแถบ energy อยู่นะคะ ซึ่งตัวแถบ energy เนี้ยถ้าหมดเมื่อไหร่เนี่ยน้องจะหลับนะคะ พอ energy เขาเต็มเนี่ยก็จะทำให้เขากลับมาทำงานได้ เออ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมเราถึงต้องซื้อบ้านให้เขาอยู่นะคะ แต่ว่าการซื้อบ้านเนี่ยก็ต้องเป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ ซึ่งบ้านเนี่ยแพงมากทุกคน แพงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคลียร์แมปนี้เสร็จเนี่ยแล้วได้กี่เหรียญนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแมปที่สอง คือมากองวางระเบิดอยู่ที่หีบใบนี้ จบแล้วจ้ะ Congratulations on completing เสร็จไปแล้วอีกหนึ่ง map นะจ๊ะ แล้วก็กด new map แล้วก็กด new map แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น map ใหม่ให้กับเรานั่นเองนะคะ หลังจากเราเคลียร์ map จบมาได้นะคะ เหรียญเรามีอยู่หนึ่งเหรียญทุกคน สำหรับการเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ถือว่าไวอยู่นะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าการเล่นได้จนคืนทุนมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะบอกทุกคนอีกทีว่าเราใช้ระยะเวลาในการเล่นเพื่อที่จะคืนทุนเนี่ยนานแค่ไหนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย